วิธีการแก้ไขโปรแกรมป้ายไฟวิ่ง OLED เมื่อติด Security ภายในตัว Windows นะครับสำหรับบางเครื่องนะครับที่ติดตั้งโปรแกรมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่เราลองทำงานเนี่ยเวลาเราเซฟไฟล์ Export ไฟล์ไปแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมไม่ Export มาให้เราตามที่เราต้องการหรือว่า Export ไม่ได้นะครับสาเหตุนี้เกิดจากในตัว Windows ของเราเนี่ยมี Security นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปที่ตัว shortcut ของตัวโปรแกรมป้ายไฟวิ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ หลังจากเราคลิกขวาแล้วนะครับ ก็ให้มากดที่ Property ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ พอคลิกขวาแล้วกด Property จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ Compatibility นะครับพอเรากดเลือกแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าต่างเป็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ลองอ่านดูว่าอันไหนที่มันบอกว่าตรงนี้นะฮะ ให้ run this program as administrator ก็คือเป็นการเพิ่มสิทธิ์ในการใช้งานของตัวโปรแกรมนะครับ ให้เป็นแอดมินของเครื่องนะครับ ท่านก็ต้องติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ท่านกดปุ่มด้านล่างนะครับ กด apply หรือกดโอเคก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ กดโอเคปุ๊บเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นท่านก็เปิดโปรแกรมปกติ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าท่านต้องการเปิดโปรแกรมไหมอะไรเงี้ยฮะ พอเปิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ตัวโปรแกรมก็จะใช้งานได้ทุกฟังก์ชันแบบปกตินะครับ ขอบคุณครับ